ผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตเคอเรนซีหลายคนอาจพลาดสิ่งนี้ไป Tangem Wallet กำลังเปลี่ยนเกม DeFi ด้วยฟีเจอร์ใหม่ ตอนนี้คุณสามารถสร้างผลตอบแทนจาก Stablecoin อย่าง USDT USDC และ DAI ผ่าน Aave ได้โดยตรงในแอป Tangem ด้วยความปลอดภัยระดับฮาร์ดแวร์ นี่คือการเชื่อมต่อโดยตรงระหว่างการดูแลสินทรัพย์ด้วยตนเองกับ DeFi ทำให้การเข้าถึงผลตอบแทนทำได้ง่ายขึ้นมาก เหมือนตู้ขายของอัตโนมัติที่ไม่ต้องมีคนกลาง dYdX แพลตฟอร์ม DeFi ชื่อดัง เปิดตัว Spot Trading บน Solana ให้ผู้ใช้สหรัฐเข้าถึงได้แล้วเป็นครั้งแรก นี่คือการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์สำคัญ จากเน้นอนุพันธ์สู่การซื้อขายสินทรัพย์จริงบน Solana พร้อมฟรีค่าธรรมเนียมเดือนธันวาคม เพื่อดึงดูดผู้ใช้ใหม่ การปรับตัวนี้ตอบรับกฎระเบียบสหรัฐที่เปลี่ยนไป และตอกย้ำหลักการ DeFi ด้านความโปร่งใส และการดูแลสินทรัพย์ด้วยตนเอง ผู้เชี่ยวชาญกำลังจับตาดูการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของไต้หวัน ที่เตรียมเปิดตัว Stablecoin ท้องถิ่นในปี 2026 ร่างกฎหมาย Virtual Asset Service Act ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากมิคาของ EU จะเป็นรากฐานสำคัญ โดยระยะแรกให้สถาบันการเงินเท่านั้นที่ออก Stablecoin ได้ กฎระเบียบเฉพาะสำหรับ Stablecoin คาดว่าจะตามมาภายใน 6 เดือน และยังต้องรอดูว่าจะผูกกับสกุลเงินใด ผู้เชี่ยวชาญด้านบล็อกเชนกำลังจับตาดูการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญนี้อย่างใกล้ชิด เพราะมันอาจเปลี่ยนโฉมการจัดการเงินสดแบบดั้งเดิมไปตลอดกาล Ondo Finance State Street และ Galaxy Digital เตรียมเปิดตัวกองทุนสภาพคล่องโทเค็น SWEEP บน Solana ในต้นปี 2026 โดย USG จะเป็นผู้ลงทุนหลักด้วยเงินกว่า 200 ล้านดอลลาร์ เพื่อนำการจัดการเงินสดแบบดั้งเดิมเข้าสู่โลกบล็อกเชน แม้ XRP Spot ETF จะมีเงินไหลเข้าต่อเนื่องถึง 19 วัน แต่ราคา XRP กลับร่วงลงอย่างน่าประหลาดใจ ข้อมูลเผยสถาบันเทขายกดดันราคาขณะที่ความต้องการซื้อที่ 2 ดอลลาร์ยังคงแข็งแกร่ง บ่งชี้ถึงการฟื้นตัวที่อาจเกิดขึ้น ทิศทางนโยบายเฟดและกฎหมายโครงสร้างตลาดคริปโต จะเป็นปัจจัยสำคัญกำหนดอนาคตของ XRP 99% ของนักลงทุนอาจมองข้ามจุดสำคัญนี้ ค่าธรรมเนียม Ethereum แตะระดับต่ำสุดในรอบ 7 ปี นี่ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรแต่เป็นผลจากการลดดอกเบี้ยของเฟด และการซื้อจากตลาดสปอตที่เพิ่มขึ้นทำให้ E แซงหน้า Bitcoin อย่างยั่งยืน แม้รายได้ L1 ลดลงหลังเดนคัน แต่กิจกรรม L2 ที่เพิ่มขึ้น และสะสม ETH กว่า 1 ล้านเหรียญแสดงถึงความเชื่อมั่นในระยะยาว ตัวเลขล่าสุดเผยบริษัทมหาชนกว่า 65% ที่ถือบิตคอยน์กำลังเผชิญกับผลขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง การซื้อบิตคอยน์ขององค์กรชะลอตัวลงในไตรมาส 4 ปี 2025 เนื่องจากความผันผวนและผลขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่ผู้ขุดบิตคอยน์กลับกลายเป็นผู้สะสมหลัก ซึ่งได้ BTC ในราคาถูกกว่าตลาด บทบาทของพวกเขาจึงสำคัญต่อการยอมรับคริปโตในอนาคต ผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตกำลังจับตาดูการเคลื่อนไหวล่าสุดของ CFTC ที่อาจเปลี่ยนเกมตลาดคาดการณ์ คณะกรรมาธิการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ล่วงหน้า CFTC ได้ออกจดหมายไม่ดำเนินการให้กับแพลตฟอร์มตลาดคาดการณ์หลายแห่ง รวมถึง Polymarket US PredictIt Gemini และ LedgerX จดหมายนี้ยกเว้นพวกเขาจากข้อกำหนดการรายงานข้อมูลและบันทึกบางอย่าง แต่มีเงื่อนไขว่า สัญญาต้องมีการค้ำประกันเต็มจำนวน และต้องเผยแพร่ข้อมูลการซื้อขาย BTCC แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตที่เก่าแก่ที่สุด ได้ประกาศการรวมระบบครั้งใหญ่กับ TradingView การผนึกกำลังนี้ทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงการเทรดสัญญา Perpetual Futures กว่า 400 คู่ได้โดยตรงบนแพลตฟอร์ม TradingView ซึ่งเป็นการผสานเครื่องมือวิเคราะห์กราฟมืออาชีพเข้ากับความสามารถในการดำเนินการซื้อขายได้อย่างราบรื่น เพื่อประสบการณ์การเทรดที่เหนือกว่า นักวิเคราะห์หลายคนกำลังจับตา Bitcoin ที่นิ่งอยู่แถว 90,000 ดอลลาร์ ไม่ได้แปลว่าตลาดจะหยุดนิ่ง แม้ ETF ชะลอและรายย่อยลดลง แต่แรงขายจากวาฬลดลงทำให้ราคาคงที่ ตลาดกำลังเปลี่ยนสู่สถาบันและจับตาฟอร์มกับบอยอย่างใกล้ชิดเพื่อหาทิศทาง ถ้าคุณกำลังคิดจะเทรด Bitcoin ผ่านธนาคารใหญ่ในสหรัฐคุณต้องรู้เรื่องนี้ก่อน PNC Bank ซึ่งเป็นธนาคารใหญ่แห่งแรกในสหรัฐ ได้เปิดให้บริการซื้อขาย Bitcoin โดยตรงสำหรับลูกค้า Private Bank ผ่านแพลตฟอร์ม Crypto as a Service ของ Coinbase เหมือนกับตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติที่รับเงินเข้า แต่ถอนออกยากการเคลื่อนย้ายสินทรัพย์ดิจิทัล ยังคงถูกจำกัดอยู่ภายในระบบของธนาคารเท่านั้น คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไม Bitcoin ถึงชอบทำกำไรตอนตลาดสหรัฐปิด ตอนนี้มี ETF ใหม่ชื่อ After Dark ที่จะถือ Bitcoin เฉพาะช่วงตลาดปิด แล้วสลับไปถือพันธบัตรรัฐบาลตอนตลาดเปิด กลยุทธ์นี้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่ Bitcoin มักทำผลงานดีกว่า นอกเวลาทำการสหรัฐสะท้อนวุฒิภาวะตลาด ETF Bitcoin